เอาเฮ้ยอะไรวะ โอ้โห โอ้ย เป็นรอยหมดเลยอ่ะ โอ้โห
ไป มองทางด้วยสิอย่ามองแต่จักรยาน
พี่ก็ขับดีๆ
พอดีไม่ล้มหรอกนะ
พี่คิวโอ้ยจับดีๆสิ
พลอยก็อย่าเก่งสิทำตัวสบายๆ
เอาเฮ้ยอะไรวะ โอ้โห โอ้ย เป็นรอยหมดเลยอ่ะโอ้โหไอเด็กบ้า เล่นดีๆไม่เป็นหรือไง อ่ะร้องไห้อีก เฮ้ย ที่มีให้เล่นตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วดูดิรถเป็นรอยหมดแล้วไปเรียกพ่อแม่มาเลย ได้ยินไหม ไปดิ ไป
นี่ ใจเย็นก่อนสิ ค่อยๆคุยกัน เด็กอ่ะมันไม่หนีไปไหนหรอก
คุณจะให้ผมใจเย็นได้ยังไง ฮะ ก็ดูดิ อ่ะนั่นไงไม่หนีไปไหน หนีไปแล้วเห็นไหม แล้วเอาไงล่ะทีเนี้ย คุณชดใช้ค่าเสียหายแทนเด็กปะ
จะบ้าเหรอ จะให้ผมชดใช้ค่าเสียหายไง ถ้าให้ผมนั่งคุยนะ ผมก็พอมีเวลา แต่ถ้าให้ผมชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ ไม่มีทาง ไปไปเถอะ
เดี๋ยวดิ นี่คุณจะไปไหน คุณจ่ายค่าเสียหายมาก่อนสิ
นี่คุณ คุณช่วยมีเหตุผลหน่อยได้ปะ ผมไม่ได้ทำรถคุณเสียหาย แล้วทำไมผมต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วย
ก็คุณมายุ่งเรื่องของผมไง คุณปล่อยเด็กหนีไปแบบนี้ แล้วใครจะชดใช้ค่าเสียหายให้ผมอะ
ทำไมคุณหน้าด้านอย่างนี้วะ เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
มิจฉาชีพบ้าเลยก็คุณแหกตาดูดิ ว่ารถมันเป็นรอยหมดแล้วอะ
ถ้าคืนคุณแตะตัวผมอีกก็ผมจะแจ้งความ
ทำไม แจ้งเลย แจ้งสิ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าตำรวจจะเข้าข้างใคร ถ้าคุณอยากให้ผมปล่อย คุณก็จ่ายค่าเสียหายมาก่อนสิ
พี่คะ หนูขอโทษนะคะที่เล่นไม่ระวัง ไปทำรถพี่เป็นรอย นี่กระปุกออมสินของหนู หนูชดใช้ให้ค่ะ
อายเด็กไหมเนี่ย
ยุ่ง
น้องคะ พี่เขาบอกว่าไม่ต้องชดใช้อะไรแล้ว หนูทำผิดกล้ารับผิดแล้วจะไม่ทำอีกอะแค่เนี้ยเขาก็ไม่เอาผิดอะไรน้องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ นี่มันรถผมนะ แล้วคุณมีสิทธิ์อะไร มาตัดสินใจว่าจะต้องชดใช้หรือไม่ชดใช้ ฮะ ยุ่งไม่เข้าด้วย นี่หนู หนูไม่ต้องชดใช้อะไรแล้วนะ เพราะการที่หนูทำผิด แล้วยอมรับผิด มันเป็นเรื่องที่ดี พี่ไม่ติดใจเอาอะไร แต่คราวหน้าคราวหลังอ่ะ เวลาหนูเล่นอ่ะหนูต้องระวังหน่อยรู้ไหม เดี๋ยวหนูจะเจ็บตัวเอา แล้วนี่เป็นไรไหมเนี่ย ไปไปเล่นต่อได้แล้วพี่คืนให้
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ให้อภัยหนู
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ค่อยๆ
เล่นดีๆนะ
คน เฮ้ย ฮะ รถน่ะ ก็ไปซ่อมที่อู่นี่นะ พวกผมสองคนน่ะเปิดอู่ซ่อมรถ ไม่คิดเงินหรอก ทีหลังเวลาเกิดเรื่องอะไรก็อย่าโมโหอย่าโวยวาย ใจเย็นแล้วก็ค่อยๆคุยกัน เวลาที่คุณโมโห เหมือนหมาเลย
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น ไปละ
ขอบคุณนะครับ